นี่ทุกๆคนเนาะสำหรับคลิปนี้อยู่ที่วัดอรุณ ซึ่งวัดอรุณก็เป็นหนึ่งวัด หรือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่แห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อการท่องเที่ยวของประเทศไทยแล้วก็เป็นตราสัญลักษณ์แห่งการท่องเที่ยวอีกด้วยเนาะ นี่มาแล้วทุกคนโดรนวู้ฮู้ แต่สำหรับจำนวนนี่กูดบ่ฮู้เนาะว่า จะมีประมาณจำนวนเท่าใดแต่หลาย กูดขึ้นมาน่าจะบ่ต่ำกว่าพันเนี่ยทุกคนเนี่ยขึ้นมาแล้วนี่เนาะที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็เต็มไปด้วยสีสันของเรือนี่สัญลักษณ์ขึ้นมาแล้วโอ้เนี่ยงดงามกันเลยทีเดียวนะทุกคน คือ กูดเองก็ได้มีโอกาสไปวัดอรุณบอกว่าเป็นหนึ่งสถานที่นักท่องเที่ยวที่นิยมไปหลายที่สุดแล้วก็หลายแท้ๆนะทุกคนนะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานี่ มันก็จะเป็นลายเนาะเป็นลายน้ำลาย สบายดีสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวงแน่นอนกลับมาพบกับกูดอีกเช่นเคยเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่กูดเผอิญได้ไปเห็นคลิปที่มีการแสดงโดรนครั้งยิ่งใหญ่เนาะอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะที่วัดอรุณนั่นเอง ซึ่งว่าการโชว์โดรนในครั้งนี้ถือว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์ให้กับนักท่องเที่ยวต่างประเทศนี้ประทับใจ แล้วก็เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศนี้รู้สึกแบบว่า อ่าตะลึงเนาะต่อกับความสามารถหรือว่าการโชว์โดรนของทางประเทศไทยนั่นเองเนาะก็เฮ็ดให้หลายๆคนก็ประทับใจกันไป และมื้อนี้พวกเราจะมา reaction เนาะในการบินโดรนเนาะอยู่ที่วัดอรุณ ซึ่งที่ผ่านมาเราจะเห็นเพิ่นมีการจัดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนอ่าเดือนเดือนพฤศจิกคือเดือน สิบเอ็ดอ่าพฤศจิกายนนะครับก็จนถึงวันอ่าเดือนธันวาคมนะครับเขาจะเป็นการโชว์อ่าเดือนอ่าวันวันละหนึ่งรอบนะครับตามที่รู้มาข้อมูลนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามา reaction ไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนสำหรับท่านใดที่ได้แวะเข้ามาติดตามรับชมช่องของผมนะครับก็ฝาก กด ติดตามผมด้วยแล้วก็ฝากคอมเมนต์หากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ให้กดด้วยเด้อครับนะเอาละเราไปรับชมพร้อมๆกันเลย นี่ทุกๆคนเนาะสำหรับคลิปนี้อยู่ที่วัดอรุณ ซึ่งวัดอรุณก็เป็นหนึ่งวัด หรือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่แห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อการท่องเที่ยวของประเทศไทยแล้วก็เป็นตราสัญลักษณ์แห่งการท่องเที่ยวอีกด้วยเนาะ นี่มาแล้วทุกคนโดรนวู้ฮู้ แต่สำหรับจำนวนนี่กูดบ่ฮู้เนาะว่า จะมีประมาณจำนวนเท่าใดแต่หลาย กูดขึ้นมาน่าจะบ่ต่ำกว่าพันเนี่ยทุกคนเนี่ยขึ้นมาแล้วนี่เนาะที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็เต็มไปด้วยสีสันของเรือนี่สัญลักษณ์ขึ้นมาแล้วโอ้เนี่ยงดงามกันเลยทีเดียวนะทุกคน คือ กูดเองก็ได้มีโอกาสไปวัดอรุณบอกว่าเป็นหนึ่งสถานที่นักท่องเที่ยวที่นิยมไปหลายที่สุดแล้วก็หลายแท้ๆนะทุกคนนะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานี่ มันก็จะเป็นลายเนาะเป็นลายน้ำลาย ลายต่างๆงามงามงามเนี่ยทุกคน อืมนะ ก็นี่แหละเป็นหนึ่งในเสน่ห์เนาะการท่องเที่ยวของประเทศไทยที่ว่า ได้มีการเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวได้ตื่นตาตื่นใจกัน นี่เป็นรูปของอ่าน่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะแม่นบ่ท้าวเวสสุวรรณเนาะตามที่เบิ่งตามสัญลักษณ์นี่โอ้ยเป็นท้าวเวสสุวรรณแดนนี่นะทุกคน อืม งามงามงามนี่มันกับเป็นเป็นกับตะเวนนะ เป็นกับตะเวนเนาะเป็นแสงตะเวนที่สาดส่อง <laughs> นี่แล้วก็จะมีเหือแล้วลองตามแม่น้ำเจ้าพระยาไปแบบงดงามเลยนะบรรยากาศตัวนี้คันเฮาเป็นสัมผัสตัวจริงนี่คือสิสุดยอดหลายเลยนี่เป็นรูปยังรูปยังรูปยัง มัวเป็นรูปเทวดาอ่าแล้วเป็นนางฟ้าโหดอกไม้นี่ทุกคนสำหรับท่านใดที่อยู่ในเหตุการณ์ตัวจริงในมื้อนั้นก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะบอกพูดกันเข้ามาได้นะว่าเป็นอะไรกันแด่บรรยากาศในมื้อนั้นนั่นเองเนาะนี่โอ้ยนะก่อนที่บังคับได้เป็นรูปยังเนาะนี่มาเป็นพญานาคนี่ทุกคน ซึ่งนี่แหละความขอบคุณก็คือว่าความยากมันน่าจะอยู่นี่แหละเนาะก่อนที่จะสร้างไอ้คือมาสร้างโดรนไปแต่ละโฮปแต่ละอันเนี่ยบ่ง่ายเลยทีเดียวเมื่อกี้พญานาคไปแล้วเนาะตัวนี้เป็นเป็นกูคิดว่าน่าจะเป็นสุพรรณหงส์นี่สุพรรณหงส์แท้ๆทุกท่านเนาะเป็นเรือสุพรรณหงส์ที่ที่หลายๆคนคงจะเห็นแหละเนาะในช่วงที่ผ่านมาเนาะกับงานถวายพระกฐินเนาะที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะเรือสุพรรณหงส์ก็เป็นเรือเอกนะและอันนี้เป็นเจ้าแม่น้ำเจ้าพระยาอ่าเจ้าพระยาอ๋อเป็นการให้เขียนหัวเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะเจ้าพระยานั่นเองนะโอเคนะแล้วก็ต่อไปต่อไปต่อไปเป็นยังเนาะนี่ก็ถือว่าจะเป็นกาหูแบบคนยิ้มนั่นเองเนาะแล้วก็มาเป็น Amazing Thailand การท่องเที่ยวเต็มไปด้วยไฟแสงสีประดับประดากันเลยนะทุกคนเนาะที่ว่าสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวเชียวอ่าแล้วก็นี่ถือว่าเป็นทั้งหมดเนาะไฮไลท์ของการโชว์บินโดรนเนาะอยู่ที่วัดอรุณนั่นเองให้กับบรรดานักท่องเที่ยวอ่าชาวต่างชาติทางในและก็ต่างประเทศได้รับชมกันซึ่งกูดเองเนาะพอแต่ได้เบิ่งเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นความพิเศษอย่างหนึ่งที่การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนาะนอกจากที่ว่าจะมีการท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมแล้วต่างๆแล้วก็ยังคงมีการโชว์เรื่องความล้ำหรือว่าความทันสมัยของเทคโนโลยีที่มีการปรับเข้ามาให้อยู่ในยุคใหญ่สมัยนั่นเองเนาะซึ่งว่าการโชว์บินโดรนนี้ถือว่าเป็นการโชว์แบบอลังการเนาะเป็นงานวิจิตรเจ้าพระยานั่นเองนะวิจิตรเจ้าพระยาสองพันยี่สิบสี่เนาะซึ่งในทีนี้ก็ให้นักท่องเที่ยวต่างชาตินี่คือว่ามีความตะลึงกับความงดงามกันเลยตารางการแสดงนี้เพิ่นบอกว่าจะมีการโชว์นี่บ่ว่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็คือ สิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ ส่วนเดือนอ่าธันวาคมก็คือเดือนสิบสองเดือนนี้เนาะอ่าในวันที่สิบวันที่หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นั่นเองนะจะคงก็ยังคงอ่าที่จะมีการโชว์กันอยู่จนถึงวันที่สิบห้านะซึ่งแสดงมื้อละหนึ่งรอบเวลา สิบเก้าโมงห้าสิบ นาทีเนาะวิจิตรเจ้าพระยาซึ่งเป็นการโชว์เนาะก็ถือว่าคอมเมนต์ของทางประเทศไทยก็บอกเลยว่าโอ้ภาคภูมิใจหลายนะอ่านี่แหละทุกคนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการโชว์โดรนเนาะในงาน วิจิตรเจ้าพระยาอ่าซึ่งว่าเป็นงานที่อลังการงานสร้างเนาะ ฉะนั้นเนาะสำหรับท่านใดที่ว่าอยู่ ในสถานการณ์หรืออยู่ในเหตุการณ์นี้ก็ฝากคอมเมนต์กันบอกกันกูได้เนาะว่าเป็นได้กันแด่เนาะ และการงดงามพระได้ขนาดกูดเบิ่งตามคลิปนี้ก็รู้สึกว่างดงามล่ากันแล้วเนาะเอาละวันนี้ก็เองก็ตั้งข้อลาไปก่อนเนาะขอขอบใจขอผู้ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมคลิปของผมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับท่านใดที่ชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสบายดีสวัสดีครับ